เฮ้ยเดี๋ยวไปท่าน เฮ้ย มาเบิ่งเขามาเบิ่งน้ำครับผมพี่น้องเบิ่งว่าอุ้ย มืดตึบมาเลยครับผม อีกแล้วปีนี้เขางามครับ งามบ่งามกับบางมองกับขี้ไล่คือว่าอะไรพี่น้องมันจะบอกกันไดวันหมองท่านเนบ่ท่านเน ตัวนี้ก็เป็นตะกร้าครับบึงเหลืองกันว่าใส่ปุ๋ย ถอนมาสามครับผม ตัวนี้เป็นเขาตัดครับผมเขาตัดจะ ตัดได้อยู่ครับผมแต่ว่าเฮายาถ้าเขามันเป็นบังเนาะครับถ้าเลยเวลา เฮาก็ตัด อ่าเลยเลย ไอ้คอคอของเขาครับผม นะครับน้องพี่น้องทุกท่านครับ ตัวนี้ก็มีหยามีหยังขึ้นบ่น้องก็สามแน่บ่สามแน่โอ้จักสิว่าจังไดพี่น้องมันก็ยากครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมมื้อนี้ก็มาสามเขา นะครับเนาะ มาสามมาสมมาแซมครับผมโอ้ได้กินแค่ได้แค่เอาแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะจักสิ ฟื้นไปหยังเฮ็ดไรก็ลำบากยากเจ้าของครับผม น้ำมันไหลมันลึกสามไปก็รอบก่อนก็สามไปหอยมา สวบหมดครับผม โอ้ยพ่อน้องครับบอกยากครับ พุ่นเขาตัดถือว่าโอเคป่ะครับทั้งพุ่นทั้งพุ่นครับพี่น้อง เขาตัดเขามาใหม่มันก็ถือว่าคือเลยครับ เขาหอมมะลิครับผมอีกสองเดือนก็ได้ อีกสองเดือนก็ได้อันนี้แหละครับผมครับผมอยู่ดีแม่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าน้องอีผ้ารอเบิ้ง ครับผมแม่ครับพี่น้องได้เขาแก่มา ป้าน้องสิพาไปสามทั้งพุ่นครับผมไป มันจังเลยน้ำนะครับผมเลยระดับน้ำนะครับพี่น้อง เขาแก่ เขาแก่กันนี่สุดยอดเลยครับผม อันมีประโยชน์มั้ยครับผมคนแก่ก็มีประโยชน์ อ่า ไม่แก่ก็มีประโยชน์อ่าเห็นไหมครับผมพี่น้อง เฮาก็ย่างไปครับผมพุ่นสุดกระแทกพุ่นแล้ว เบิ้ง เขาหอมบะลีเฮาก็ เขาเดือนหน้าตุอ่า สิงหากันยาบ่ครับ ตุลาพฤศจิกาโอ้ยอีกสองสามเดือนพุ่นตัวสิได้เกี่ยวอีกดนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปเบิ่งว่างๆครับไป ผมสามไปแล้วรอบนึง มันบ่ทันเนาะครับ จากสิว่าจังไดเดี๋ยวบ่าวน้องจะลงไปสามครับผมสิทันฝนบ่ ไป เหลือมัดเดียวเหลือมัดเดียวเหลือมัดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เหตุการณ์ฝ่าๆโคตรเมื่อยเลยพี่น้อง นี่ตกมาที่ เฮ้ยเกือบไปทัน เฮ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เจ้าจอดคือพระท่าน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ลบก่อน หุ่นกระเป๋ารถอยู่พุ่นครับผมไป โอ้ย ค่อยพอกันพี่น้องค่อยพอกันอันตรายครับผม